พุดเดิ้ลบอกว่าไม่รู้ก็แสดงว่า โกหกแล้วครับ เป็นเพื่อนภาษาอะไรกันวะไม่รู้ก็คือตอแล้วครับผมรับเงินมาหรือยังไงเนี่ย
ทำไมไม่เห็นเราว่ากระติกโอ้โห ตายห่าแล้วไปอยู่ไหนมาอยู่ได้ยังไงวะ เก่งเนาะยอมรับนะมันเก่งมันอยู่ได้เนาะอยู่ในสายตาของคนเกลียดอ่ะเขาก็เวอร์ว่ามาพอสมควร
ผิดหวังอะบอกเราว่าแตงโมถูกรับงาน กระติกรับงานและแตงโมไปอะไรก็ต้องพูดเหมือนเดิมสิ
ไม่รู้จักกับคนบนเรือ รู้จักแต่แค่กับกระติกคนเดียว
กูอยากจะเปิดคลิปนี้ว่ะ
เรียกว่าออกมาเคลื่อนไหวที่ไรก็ต้องมีประเด็นให้ได้ติดตามกันตลอดค่ะสำหรับบังแจ็คและหนึ่งในเพื่อนสนิทของแตงโม นิดา พัชรวีระพงษ์ดาราสาวผู้ล่วงลับอย่างแป๊ะซะพิชัยภูษิตค่ะที่ช่วงหลังมานี้ออกมาขยี้เกี่ยวกับเรื่องคดีของแตงโมอยู่หลายครั้งรวมไปถึงประเด็นของกระติกเพื่อนสนิทและอดีตผู้จัดการส่วนตัวของแตงโมและยังเป็นหนึ่งในคนบนเรือที่อยู่ในวันเกิดเหตุวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยค่ะ ขณะที่ความคืบหน้าด้านคดีค่ะหลังจากที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ค่ะได้ออกหนังสือขอความร่วมมือให้บุคคลที่มีความใกล้ชิดกับแตงโมมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นเบิร์ดเทคนิคแฟนหนุ่มเสี่ยสมพงษ์คนที่พบร่างของแตงโมเป็นคนแรกในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะรวมไปถึงพุดเดิ้ลหรือนายวีรพงษ์กลั่นประเสริฐหนึ่งในกลุ่มเพื่อนของแตงโมเองก็ได้เดินทางมาให้ข้อมูลกับทาง DSI เมื่อวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาค่ะแล้วก็ยังได้เปิดใจกับสื่อมวลชนด้วยเช่นกัน โดยพุดเดิ้ลค่ะเล่าค่ะว่าย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในคืนวันเกิดเหตุตอนนั้นตนอยู่ในรถกับแอนนาซึ่งตนได้โทรศัพท์หาแตงโมแต่ก็ไม่รับสายจึงทักไปว่าทำอะไรจะโอนเงินค่างานให้แต่แตงโมตอบกลับมาตอนเวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีว่าแป๊บแป๊บตนก็ตั้งข้อสังเกตว่าแตงโมไม่เคยพิมพ์คำแบบนี้เลยแต่ตอนนั้นก็ไม่สามารถตอบได้ว่าเป็นแตงโมตอบเองหรือไม่จากนั้นสองชั่วโมงหลังจากแตงโมตอบกลับตนเห็นกลุ่มนางงามโพสต์ว่าแตงโมตกเรือเสียชีวิตซึ่งตนคิดว่าโพสต์เล่นกระทั่งผ่านไปครึ่งชั่วโมงก็มีคนทักมาหาค่อนข้างเยอะจึงเริ่มตังหงิดใจจึงใช้เบอร์ส่วนตัวโทรศัพท์หาแตงโมหลายสายก็ไม่มีใครรับตนเริ่มกระวนกระวายทางแอนนาจึงโทรศัพท์หากระติกถามว่าเกิดขึ้นจริงไหมกระติกก็ถามกลับมาว่ารู้ได้ยังไงตนจึงถามต่อว่าตกลงจริงไหมตกจริงใช่ไหมก่อนกระติกยอมรับว่าจริงจากนั้นทั้งตนและแอนนาก็รีบเดินทางไปทันที หลังเกิดเรื่องตนก็ถามกับกระติกว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ตนจำไม่ได้ว่ากระติกตอบว่าอย่างไรซึ่งทางแอนนาก็ได้ถามเหมือนกันในช่วงแรกๆเพื่อนๆก็ติดต่อไปแต่ไม่ได้รับคำตอบกลับมาเลยและที่ผ่านมาสามปีที่ตนไม่พูดเพราะกลัวว่าอาจจะถูกฟ้องเราก็ต้อง save ตัวเองด้วยมันอธิบายยากเวลาจะพูดหรือทำอะไรมันอาจจะมีผลกับรูปคดีได้ตลอดสามปีตนติดตามข่าวมาตลอดตนเองก็เป็นคนให้ปากคำแต่ไม่อยากจะออกมาพูดเพราะมันอาจจะส่งผลต่อรูปคดีได้ยืนยันไม่ได้หิวแสงแต่อย่างใด แล้วก็ยังบอกอีกค่ะว่าตลอดสามปีเนี่ยจะมีคนหนึ่งคนที่พยายามบอกว่าทำไมตนไม่ช่วยเพื่อนกล่าวหาว่าตนเป็นเพื่อนแตงโมประสาอะไรและบุคคลนี้ยังโทรศัพท์มาหาบ่อยๆมักจะส่งรูปที่ไม่สามารถออกอากาศได้เป็นภาพสิบแปดบวกและไม่เกี่ยวกับคดีซึ่งเราก็ไม่อยากรู้ด้วยบุคคลนี้มักจะบอกว่าตัวเองมีหลักฐานแต่ทำไมไม่ออกมาบอกหลักฐานว่าคืออะไรส่วนประเด็นหลังจากที่เกิดเรื่องที่ตนทักไลน์แตงโมไปว่าใครเป็นคนทำและทางฝั่งของแตงโมกลับมาว่าใครก็ได้แต่ไม่ใช่พวกเธอก็แล้วกันตอนนั้นตนทักไปเพราะอยากรู้ว่าโทรศัพท์ของแตงโมอยู่ที่ไหนพอมีการตอบกลับมาตนถึงรู้ว่าโทรศัพท์อยู่ที่บังแจ็ค ขณะที่ทางล่าสุดค่ะบังแจ็คเนี่ยก็ออกมาไลฟ์สดสวนกับพุดเดิ้ลแบบจุกๆพร้อมกับยังได้มีการพาดพิงถึงเบิร์ดเทคนิคที่ออกมาให้สัมภาษณ์หลังจากที่ให้ปากคำกับทาง DSI ฟาดทำไมถึงไม่พูดความจริงเหมือนสามปีที่แล้วที่เคยเล่าให้ตนฟัง โดยบังแจ็คค่ะบอกแบบนี้ค่ะว่าพุดเดิ้ลบอกว่าไม่รู้ก็แสดงว่าโกหกแล้วครับมันจะไม่รู้ได้ยังไงครับไอ้พวกนี้ใช้ไม่ได้เลยเรียกตัวเองว่าเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนภาษาอะไรกันวะสามปีที่แล้วอยากจะหาความยุติธรรมให้กับเพื่อนเพื่อนเราไม่ต้องตายฟรีแต่พอทุกวันนี้ปัดทิ้งปัดทิ้งไม่ดูไม่เห็นรับเงินมาหรือเปล่าอะไรเนี่ยพี่จะใช้คำว่าแค่ไม่ดูไม่เห็นใช้คำว่าไม่รู้ไม่ได้นะไม่รู้ว่าใครบอกนะว่าแอนนาหรือฮิปโปบอกนี่แหละว่าแตงโมไม่เคยขึ้นเรือนี่คือครั้งแรกเขา happy มากแตงโมเคยขึ้นเรือไปแล้วนะครับร้องเพลงด้วยเรียบร้อยแล้วจะพูดอะไรหรือจะข้ออ้างอะไรต้องเอาให้ชัดเจนนะอย่าไปพูดอะไรมั่วซั่วตอนที่เคยคุยกับพุดเดิ้ลพุดเดิ้ลเขารู้แล้วเคยคุยก็บอกมันไปว่าพุดเดิ้ลต้องพูดความจริงนะไม่งั้นจะเอาให้หนักเพราะมันพูดมาแต่ละครั้งมันพูดมาเหมือนรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังอะไรต่างๆนานามันรู้ไม่ใช่ว่าไม่รู้แต่ทุกวันนี้สามปีที่แล้วเคยคุยเคยเล่าให้เราฟังเป็นฉากเป็นฉากแต่พอสามปีผ่านไปแต่ละคนที่ออกมาทางบ้านเมืองมีกฎหมายเขาจะทำอะไรยังไงหรือเขาจะตัดสินยังไงเขาจะว่ายังไงก็จะตามนั้นเพราะอะไรเพราะจะทำแบบนั้นเพราะอะไรไปพูดว่าจะสู้เต็มที่จะสู้ให้ถึงที่สุดแต่พอทุกวันนี้ทำไมไม่สู้ให้สุดคือจะไปคุยกับแป๊ะซะให้แป๊ะซะเอาข้อมูลมาให้มันไม่ได้ครับในเวลานั้นแป๊ะซะติดคุกอยู่แป๊ะซะก็ไม่รู้ว่าแตงโมใช้ชีวิตยังไงแตงโมมีชีวิตความเป็นอยู่อย่างไรเหมือนคนที่มากับเบิร์ดก็กระซิบอยู่นั่นแหละเหมือนมีพิรุธแล้วผมก็จะเปิดคลิปให้ดูว่ามันขี้ยาครับเล่นยากันหมดไปดูรอยสักของเบิร์ดก่อนสิครับรอยสักนั้นหมายความว่าอะไรของคนที่ติดยาหนักเขาจะสักแบบนี้เอาความหมายนั้นไปเปรียบเทียบได้เลยครับเดี๋ยวก็จะรู้
พุดเดิ้ลบอกว่าไม่รู้ ไม่รู้อะไรครับ ไม่รู้ก็คือตอแล้วครับผม พุดเดิ้ลบอกว่าไม่รู้ พุดเดิ้ลบอกว่าไม่รู้ก็แสดงว่า โกหกแล้วครับมันจะบอกว่าไม่รู้ได้ไงครับไอ้พวกเนี้ยโอ้โหใช้ไม่ได้เลยเรียกตัวเองว่าเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นเพื่อนเนี่ยเป็นเพื่อนภาษาอะไรกันวะสามปีที่แล้วอยากจะหาความยุติธรรมให้เพื่อนเพื่อนเราไม่ต้องตายฟรีแต่พอทุกวันนี้ปัดทิ้งปัดทิ้งไม่รู้ไม่เห็นรับเงินมาหรือเปล่าอะไรเนี่ยฮะฝากถามไอ้พวกนี้หน่อยว่ารับเงินมาหรือยังไงเนี่ยที่จะใช้แค่คำว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่เห็นไม่รู้ไม่เห็นน่ะไอ้ใช้คำว่าไม่รู้ไม่ได้นะไม่รู้ใครบอกนะว่าแอนนาหรือไอ้ฮิปโปเนี่ยบอกว่าแตงโมไม่เคยขึ้นเรืออันนี้ครั้งแรกเขา happy มากแต่แตงโมเคยขึ้นเรือแล้วครับร้องเพลงไปเรียบร้อยแล้วจะพูดอะไรหรือจะข้ออ้างอะไรเนี่ยต้องเอาให้ชัดเจนนะอย่าไปพูดอะไรมั่วซั่วตอนที่เคยคุยกับพุดเดิ้ลนะพุดเดิ้ล เขารู้ แล้วเคยคุยแล้วบอกมันไปว่าพุดเดิ้ลต้องพูดให้ความจริงนะไม่งั้นจะเอาให้หนักนะเพราะมันพูดมาแต่ละครั้งเนี่ยมันพูดมาเนี่ยเหมือนแบบมันรู้ ว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วใครกันใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังอะไรต่างๆนานานะมันน่ะรู้ไม่ใช่ว่าไม่รู้แต่ ทุกวันเนี้ยสามปีที่แล้วนะสามปีที่แล้วเคยคุยเนี่ย เล่าให้เราฟังชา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 ดเนี่ย แต่พอสามปีที่ผ่านไปเนี่ย แต่ละคนที่ออกมา ทางบ้านเมืองมีกฎหมายเขาก็จะทำยังไงหรือเขาจะตัดสินยังไงเขาจะว่ายังไงเราก็จะตามนั้นเพราะอะไรอ่ะจะทำแบบนั้นเพราะอะไรอ่ะ เคยพูดแล้วว่าจะสู้เต็มที่จะสู้ให้สุดแต่พอทุกวันนี้ทำไมสู้ไม่สุดอ่ะ คือจะไปคุยกับแปซะหรือให้แปซะเอาข้อมูลมาให้เนี่ยก็มันไม่ได้ครับแปซะก็ ในเวลานั้นแปซะติดคุกอยู่แปซะก็ไม่รู้ ว่าแตงโมอ่ะ ใช้ชีวิตยังไงอยู่ แตงโมเป็นยังไงอยู่เหมือนที่เมื่อวานนะผมเปิดคลิปให้ไอ้คนที่มากับเบิร์ดเนี่ย คนที่มากับเบิร์ดเนี่ย แล้วก็ซิปอยู่นั่นแหละมันมีพิรุธจัดๆอ่ะแต่ผมก็เปิดคลิปให้ดูผมก็เปิดคลิปให้ดูว่าเออมันขี้ยาครับมันขี้ยาเล่นยากันหมดไปดูรอยสักของเบิร์ดก่อนสิครับรอยสักนั้นอะความหมายคนที่ติดยายาหนักเนี่ยเขาก็จะสักแบบนี้เอาความหมายรอยสักนั้นไปเปรียบเทียบมาได้เลยครับเดี๋ยวก็จะรู้
จากนั้นค่ะทางแป๊ะซะพิชัยภูษิตค่ะก็เข้ามาร่วมไลฟ์ด้วยแล้วก็ได้มีการพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นคดีของแตงโมรวมไปถึงแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของเบิร์ดเทคนิคและกระติกเพื่อนสนิทและอดีตผู้จัดการของแตงโมด้วยค่ะโดยแป๊ะซะเนี่ยได้ถามกับบังแจ็คค่ะว่าเธอเคยคุยกับคนที่ชื่อพุดเดิ้ลไหมทางบังแจ็คก็ตอบว่าเคยคุยก็คุยเรื่องแตงโมข้อมูลของแตงโมนั่นแหละแล้วมันก็เล่าให้ฟังเล่าให้ฟังเลยนะว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมแตงโมถึงโดนทำแบบนี้ใครเป็นคนจ้างงานใครเป็นคนรับงานใครเป็นคนเคลียร์เรื่องเงินแต่มีคนบอกว่าพุดเดิ้ลไปให้การกับ DSI แต่ไม่ตรงไปตรงมา ทางแป๊ะซะก็ถามต่อดีก็ไม่รู้จัก แต่มันทักเรามาบอกว่าเราเป็นรุ่นพี่ที่มหาวิทยาลัย เราเคยติดต่อมันไป ว่าจะถามเรื่องแตงโมแล้วมันก็ไม่อ่านไลน์ไม่อ่านข้อความเลย เราก็เลยอยากรู้ว่าได้คุยกับมันบ้างไหมเป็นอย่างไรบ้าง ทางบังแจ็คก็บอกว่าก็คุย เราเก็บข้อมูลดีที่สุดรู้ใช่ไหมสันดานเราอัดเสียงครับ ไอ้พวกเนี้ยเสร็จกูแน่ ทางแป๊ะซะก็ถึงกับเอ่ยปากว่าดีมากดีเลย จะได้เอามาเปรียบเทียบกันว่าณเวลานั้นกับตอนนั้นและตอนนี้ออกมาพูดเหมือนกันหรือไม่ มันแตกต่างออกไปจากเดิมหรือเปล่าก็ถือว่าดี ทางบังแจ็คค่ะก็เสริมว่าเหมือนที่คุยกับเบิร์ดไว้ตั้งประมาณชั่วโมงกว่าก็เก็บไว้ คุยกับโม อมีนาหลายครั้งก็เป็นชั่วโมงก็เก็บไว้ คุยกับตำรวจนนทบุรีรู้หรือเปล่าส่งข้อมูลไปให้ ข้อมูลผู้กำกับนนทบุรีมันถามอะไรรู้ไหมตำรวจต้องควรถามไหมว่าคุณแจ็คส่งข้อมูลนี้มาให้ คุณแจ็คอยู่ฝ่ายไหนตำรวจต้องมีถามไหมหรือตำรวจต้องมีฝ่ายไหมเขาถามแบบนี้นะว่าคุณแจ็คเนี่ยส่งข้อมูลมาให้ เป็นประโยชน์กับฝั่งใครเขาก็ถามเลยนะว่าอยู่ฝั่งกติกหรือฝั่งนักข่าวคลิปเสียงเนี่ยมีสิบห้านาทีครับ
เธอเคยคุยกับคนที่ชื่อพุดเดิ้ลไหม
ว่า เคยคุย
คุยอะไรกัน
คุยก็คุยเรื่องแตงโมข้อข้อข้อมูลของแตงโมนั่นแหละ
ยังไงอีก
แล้วมันก็เล่าให้ฟังอ่ะมันเล่าให้ฟังเลยนะว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงแตงโมโดนแบบนี้ ใครเป็นคนจ้างงานใครเป็นคนรับงานใครเป็นคนเคลียร์เรื่องเงินอ่ะ
อืม
แต่ว่ามีคนบอกว่าพุดเดิ้ลไปให้การกับ DSI แต่ว่าไม่ตรงไปตรงมา
ไม่เออนี่ก็ไม่รู้จักมันรู้จักแป๊ะเพราะว่าแป๊ะเป็นรุ่นพี่มันที่มหาลัยเราเคยติดต่อมันไปเว้ยว่าจะถามมันเรื่องโมแล้วมันก็ไม่อ่านไลน์มันก็ไม่อ่านไม่อ่านข้อความเลยเราก็แค่แบบแต่เราไม่ค่อยไอ้นี่กับมันสักเท่าไหร่เออเราก็เลยอยากรู้ไงว่าคุยแจ็คคุยแจ็คได้คุยกับมันบ้างไหมเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยเออ
เออ คุยคุยเก็บโอ้โห ดีที่สุด รู้ไหมสันดานเราอัดเสียงครับ
อ๋อ ก็ได้อยู่ก็ดีแล้วแหละ
ก็คือ เมื่อกี้ต่อก่อนที่ ทาง เข้ามา อัดไว้ของโมมีดากาอัดไว้
เออดี ดีแล้ว ดีมากๆเลยแจ็คดีแล้วดีแล้วมันสามารถเอามา เอามาได้ไง
ตำรวจนนทบุรีก็อัดไว้ครับ
เออดีดีเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเลย
ไอ้พวกเนี้ยสิทธิ์กูแน่
จริงนะต่อให้เอาเวลาระยะเวลาผ่านไปแล้วอะที่แจ็คบอกไงเอาเอาออกมาเปรียบเทียบอะว่าการที่ณปัจจุบันณเวลานั้นแล้วก็ตอนแล้วก็ตอนนี้เอามาพูดเหมือนกันหรือไม่เหมือนกันการให้การความรู้สึกปฏิกิริยาต่างๆแม่งแตกต่างออกไปจากครั้งเดิมมันหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยก็ถือว่าดี อืมถือว่าดีมาก
มันคือ มันที่คุยกับเบิร์ดไว้นะคุยกับเบิร์ดตั้งประมาณชั่วโมงกว่าๆก็เก็บไว้ คุยกับโมมีนา หลายครั้งเป็นชั่วโมงก็เก็บไว้ คุยกับตำรวจนนทบุรี รู้เปล่า ส่งข้อข้อมูลไปให้ตำรวจผู้ผู้กำกับนนทบุรีนะมันถามอะไรรู้ไหม
ว่า
อยากจะถามทุกคนอ่ะคนที่เข้ามาฟังอยู่เนี่ยอยากจะถามทุกคนเลยนะว่าเขาคิดว่ายังไง ตำรวจต้องควรถามไหมว่า คุณแจ็คส่งข้อมูลนี้มาให้ คุณแจ็คอยู่ฝ่ายไหนตำรวจต้องมีฝ่ายไหม
ไม่ต้องมีต้องอ่ะก็ต้องมีความเป็นธรรมให้กับประชาชนเออ
ให้ประโยชน์ไปอยู่ฝั่งไหนอ่ะ เขาถามแบบนี้นะว่าคุณแจ็คส่งข้อมูลนี้มาให้เป็นประโยชน์กับฝั่งใครอ่ะ
เออ
อยู่ฝั่งไหน แล้วเขาก็ถามเลยนะว่าอยู่ฝั่งกระติกหรือว่าฝั่งนักข่าว
หรอ
เออ คลิปเสียงมีครับ สิบห้านาทีครับ
เก็บไว้ให้หมด
<laughs> เก็บไว้เก็บไว้
นี่ไงเขาบอกตำรวจต้องเป็นกลางสิวะ
จากนั้นค่ะทางแป๊ะซะถามทางบังแจ็คว่ารู้สึกยังไงกับการให้สัมภาษณ์ของเบิร์ดล่าสุด โดยบังแจ็คก็ตอบว่าเข้าใจไหมว่าสามปีที่แล้วเรื่องมันเกิดขึ้นใหม่ๆ ทุกอย่างก็ต้องจำได้เป๊ะๆว่าอะไรมันเกิดขึ้นยังไง แล้วอะไรเป็นยังไง แต่ถ้าคุยกับเราแล้วมาบอกว่าแตงโมถูกรับงานกติกรับงานแล้วแตงโมไปอะไรแบบนี้ก็ต้องพูดเหมือนเดิมสิ แต่พอถึงเวลาวันนี้ไปถึง DSI พูดกับเขาว่าไปกินข้าวกันเฉยๆ ทางแป๊ะซะก็เสริมว่าเออพูดว่าไปกินข้าวเฉยๆเลยแต่ว่าคลิปที่บังแจ็คก็ออกมาบอกว่าไปรับงานรีวิวเรือ ทางบังแจ็คเสริมอีกว่าเรื่องโปรโมทเรือหายหมดเลยแต่สิ่งที่มันเหลือแค่ไปกินข้าวเฉยๆมันเป็นไปได้หรอทางแป๊ะซะก็บอกว่าแล้วปรากฏว่าก็บอกอีกว่าไม่รู้จักกับคนบนเรือเลยรู้จักแค่กระติกคนเดียวแต่ไม่ได้สนิทกับกระติกบังแจ็คถึงกับถอนหายใจแล้วก็บอกว่าตูอยากจะเปิดคลิปนี้ว่าที่แจ็คถามเขาแล้วเขาบอกว่าเป็นคนบอกโมเองว่าอย่าไปยุ่งกับไอ้พวกนี้พวกนี้เป็นคนไม่ดีไม่รู้จักแล้วรู้ได้ยังไงว่าเขาเป็นคนไม่ดีแป๊ะซะก็บอกว่าหรืออาจจะเป็นเพราะว่าเบิร์ดอาจจะรู้ว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เป็นปาร์ตี้ที่ใช้ของไม่ดีหรือเปล่าเลยตีความไปว่าเป็นคนไม่ดีนิสัยไม่ดีทางบังแจ็คก็บอกว่าและอย่าคิดนะว่าเบิร์ดเป็นคนใสสะอาดไม่ใช่นะเมื่อวานแต่ละคนก็งงว่าคนที่อยู่ข้างเบิร์ดทำไมถึงทำท่าแบบนั้นนอกจากนั้นค่ะทางบังแจ็คแล้วก็แป๊ะซะเนี่ยยังได้มีการพูดถึงดาราคนหนึ่งค่ะแฉเบื้องลึกเบื้องหลังที่ฟังแล้วก็อึ้งขณะที่แป๊ะซะเองเนี่ยยัง confirm ค่ะว่าคนนี้เนี่ยค่อนข้างหนักถึงขั้นเคยโดนแอบถ่ายแล้วก็หายไปจากวงการบันเทิงช่วงหนึ่งเลยล่ะค่ะและถ้าพูดปุ๊บเนี่ยก็จะรู้เลยค่ะว่าเป็นใครขนาดดึกดึกดื่นดื่นก็เคยเปิดเสียงเพลงดังทุกวันถึงขนาดที่แตงโมยังเคยเอ่ยปากบอกมาแล้วค่ะว่ามาอีกแล้วเอาอีกแล้วและยังบอกอีกว่าอดีตดาราสาวคนนี้เนี่ยเคยดังเคยเป็นนางร้ายสายเซ็กซี่แล้วก็ดังมากในอดีตค่ะแต่ชีวิตเนี่ยก็น่าสงสารมากเพราะโดนอะไรมาเยอะค่ะ
รู้สึกยังไงกับเพื่อนเบิร์ด
ผิดหวังอ่ะ คือเข้าใจไหมว่า วันสามปีที่แล้วนะ เรื่องมันเกิดขึ้นใหม่ๆทุกอย่างก็ต้องจำได้เป๊ะๆว่าอะไรอะไรอะไรมันเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าคุยกับเรามาแล้วบอกเราว่าแตงโมถูกรับงาน กระติกรับงานแล้วแตงโมไปอะไรประมาณเนี้ยก็ต้องพูดเหมือนเดิมสิ แต่พอถึงเวลาวันนี้ไปถึงที่ DSI พูดกับเขาว่า อ๋อไปกินข้าวกันเฉยๆ
เออไปกินข้าวกับเพื่อนเฉยเลยแต่ที่เทปที่บะที่บังแจ็คออกมาพูดบอกว่า ไปรับงานรีวิวคือเอ่อรีวิวเอ่อคือเรือว่ะ
แต่เรื่องไป ไปโปรโมทเรืออะไรเนี่ยนะหายไปหมดเลยแต่สิ่งที่มันเหลือแค่ไปกินข้าวเฉยๆมันเป็นไปได้
แล้วปรากฏว่าบอกว่าไม่รู้จักกับคนบนเรือไม่รู้จักกับคนบนเรือเลยรู้จักแต่แค่กับกติกคนเดียวแต่ไม่ได้สนิทกับกติก
เออกูอยากจะเปิดคลิปนี้ว่ะ คือมีคลิปอีกคลิปหนึ่ง ที่แจ็คถามเขาแล้วเขาบอกว่าเขาเป็นคนบอกโมเองว่าอย่าไปยุ่งกับไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้เป็นคนไม่ดี ไม่รู้จักแล้วรู้จักได้ไงว่าเขาเป็นคนไม่ดีอย่าไป
แล้วรู้ได้ไงอาจจะเป็นเพ่องี้ได้บอกว่าแจ็คหรือเบิร์ตอาจจะรู้ว่ากลุ่มเนี้ยเป็นกลุ่มที่
ว่า
ที่ที่ปาร์ตี้
อ่ะ
ใช่ป่ะ เป็นกลุ่มปาร์ตี้ที่ ที่แบบใช้ของไม่ดีอ่ะหรือเปล่าเบิร์ตมันก็เลยตีความไปว่าเป็นคนที่ไม่ดีนิสัยไม่ดี
น่าจะ เพราะว่าอย่าอย่าคิดนะว่าไอ้เบิร์ดอ่ะเป็นสายสายสะอาดนะไม่ใช่แล้วนะอันนี้ทุกคนต้องรับรู้
รู้รู้รู้
คือเมื่อวานอ่ะแต่ละคนงงว่าทำไมไอ้คนที่อยู่ข้างๆเบิร์ดเนี่ยทำไมเขาทำแบบแงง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 อ่ะไอ้ผู้หญิงคนที่เคยเปิดหน้าให้อ่ะ
จำไม่ได้แจ็ค
ไอ้คนที่นั่งแบบสั่นร้องไห้อ่ะ เคยเป็นดารา
อ๋ออ๋อเห็นแล้ว อันนึกออกแล้วอันนั้นอันนั้นก็เป็น
ใช่ไหม โอ้ยากอันนั้นน่ะหนัก
อันนั้นหนักอันนั้นรู้อันนี้รู้รู้แล้วรู้นานเออรู้อันนั้นรู้แล้วเขาก็
หนักนะ
อันนั้นน่ะหนักแล้วก็เจอวรสุม
รู้รู้ใช่ไหม รู้ใช่ไหมไอ้เพื่อนรักอ่ะ
รู้รู้ดึงออกแล้วก็เขาอยู่บ้านในโม
เออ
รู้จำได้
เออนั่นแหละ
หนักคนนี้หนักจริงหนักถึงขั้นเคยแบบไม่มีสติซะจนโดนแอบถ่ายโดนอะไรแบบที่มันเป็นแบบที่ผู้หญิงไม่ควรจะโดนอ่ะแล้วเขาก็หายออกไปจากวงการบันเทิงเลยหายไปเลยอ่ะ น่าเออนะตอนนั้นนะเออใช่ใช่ตอนนั้นดังมากโอ้โหเป็นสิบปีแล้วอ่ะเออจะเออนั่นแหละเพราะว่าเขาอยู่นั่นแหละพูดพูดเดี๋ยวคนก็รู้เลยว่าคือใคร
หนักใช่ไหมคนนี้
หนักโอ้โหอันนี้คือแบบดึกดึกดื่นดื่นนะเชื่อไหม ได้ยินเสียงแบบเปิดเพลงแบบดังแบบทุกวันอ่ะตุ๊บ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 แบบแบบนอนแบบอยู่ได้ยินหมดเลยอ่ะโมมันยังเคยพูดเลยบอกเออมาอีกแล้วมาแล้ว เขาไม่ได้มีส่วนเขาไม่ได้มาทำอะไรให้เราไม่เกี่ยวอะไรกับคดีก็ที่แต่ไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวเขาเสียหายอีก เขาเป็นนางร้ายสมัยก่อนเป็นนางร้าย แกไม่รู้จักเหรอแจ็ค
ไม่รู้จักไม่รู้จักเขาเป็นใคร
แฟนเธอต้องรู้จัก
ไม่ละไม่น่าจะรู้จัก
เขาดังอยู่เธอเขาดังมาก สายเซ็กซี่เลยก็เป็นนางร้ายสายเซ็กซี่
เอาเหรอ
เด้อ แต่เขาแต่ตอนนั้นเขาน่าสงสารมากเลยนะ
เขาดังเหรอ
แบบเพราะว่าเขาโดนเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมาหลังไมค์ให้ฟัง อืมเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายคืออะไรอาการเดี๋ยวดีเดี๋ยวเออมึงไม่บอกเดี๋ยวเขาจะเสียเพราะเขาไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องของคดีอะไรแบบเนี้ยอืมแค่นั้นเอง
อืม
นั่นเลยเดี๋ยวเขาเสียชื่อเปล่าๆนะครับแล้วเขาก็ไม่ได้ทำอะไรให้โมด้วย
นอกจากนี้เนี่ยทางแป๊ะซะยังได้มีการพูดถึงกระติกเพื่อนสนิทของแตงโมและอดีตผู้จัดการของแตงโมค่ะว่าใช้ชีวิตยังไงอยากรู้ยอมรับว่ามันเก่งมันอยู่ได้อยู่ในสายตาของคนที่เกลียดคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยรวมไปถึงคนไทยที่อยู่ต่างประเทศด้วยที่เขาก็รู้สึกว่าไม่ชอบอีดี เก้าสิบเก้าจุดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือพวกมันเองมันอยู่ได้ยังไงวะหลายคนรู้สึกไม่ชอบทำไมอะอยู่ได้อย่างไรข้างนอกสดใสข้างในตาติ้งโหนงเขาก็เหวอะหวะมาเยอะพอสมควรโอ๊ยใครๆก็ได้เขาเขาเนี่ยไต่ระดับขึ้นมาอยู่ในสังคมที่อยู่ในวงการบันเทิงเยอะเพราะเมื่อก่อนดาราได้เขาเยอะมันก็เลยมีโอกาสได้เจอโมไงเพราะดาราที่มันเคยได้เคยได้เนี่ยเขาก็เอามันมาในงานปาร์ตี้แล้วก็เลยมาเจอกับโมก็เลยรู้จักกับโมมันเป็นแบบนี้โมก็เลยรู้จักกับมันเมื่อก่อนเนี่ยมันนับถือศาสนาเดียวกับบังแจ็คแล้วมันก็เปลี่ยนเพราะโมมาแนะนำและเปลี่ยนให้มันหลุดออกจากวงโคจรจากของที่ไม่ดีและดึงมาเพื่อที่จะให้พระเจ้าเปลี่ยนตามความเชื่อของโมคืออยากให้มาเชื่อในพระเจ้าเพื่อจะได้เปลี่ยนตัวมันเองด้วยแล้วตอนนั้นเนี่ยมันก็ท้องพอดีโมก็เลยยิ่งประคบประงมกลัวว่ามันจะกลับไปใช้แล้วมีผลกับลูกโมก็ยิ่งต้องดูแลอย่างใกล้ชิดก็เลยกลายมาเป็นความหวังดีกลายมาเป็นการดูแลอย่างทนุถนอมรักและเป็นเพื่อนที่อยู่ด้วยกันเพราะโมเป็นห่วงทุกอย่างคอยติดตามมันตลอดทุกฝีก้าวเพราะกลัวว่ามันจะกลับไปอีก
ไม่อยากจะแบบเนี่ยวันนี้ไปออกรายการมามีคอมเมนต์มาบอกว่าทำไมไม่เห็นเราว่ากระติกโอ้โห ตายห่าแล้วไปอยู่ไหนมาคนมาเม้นไม่ชอบเลยอ่ะแบบอยู่ได้ยังไงวะคนเรามันอยู่แบบเดินไปไหนมาไหนคนแบบมันต้องมองอยู่แล้วอ่ะใช้ชีวิตยังไงวะอยากรู้จังเลยอ่ะไปรับลูกที่โรงเรียนแล้วแล้วแล้วผู้ปกครองก็จะมองยังไงวะเก่งเนาะยอมรับนะมันเก่งมันอยู่ได้เนาะแจ็คเนาะแบบอยู่ในสายตาของคนเกลียดอ่ะคนไทยในประเทศไทยรวมไปถึงคนไทยที่อยู่ใน ต่างประเทศด้วยรู้สึกไม่ชอบ
อืม
อีเนี่ยก้าร้อยละเก้าสิบเก้าจุดเก้าศูนย์อ่ะกูให้อีก เก้าศูนย์กูให้สิบเปอร์เซ็นต์ที่โอเคกับมึงก็คือพวกมันเองแบบ ทำไมวัดมันอยู่ได้ยังไงไม่ได้ ไม่เลยอ่ะไม่ไม่ชอบเธอชอบเขาเหรอเขาเธอว่าเขาสวยไหมล่ะ
แซ่บ
แซบ หน้ากิ แซบ ข้างนอกสดใสข้างในตาติ้งโหน่ง เขาก็เวอร์ว่ะมาพอสมควรเข้าใจไหมเมื่อก่อนอ่ะโอ๊ยใครๆก็ได้เขาเมื่อวานเมื่อก่อนอ่ะนะเพราะว่าเขาถึงได้ได้ไต่ระดับขึ้นมาอยู่ในสังคม ที่อยู่ในวงการบันเทิงเยอะเพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะเขาได้ดาราดาราได้เขาเยอะดาราผู้ชายได้เขาเยอะ
อืม
ได้เขาเยอะมันก็เลยได้มีโอกาสได้เจอโมไงเพราะว่า ดาราคนนั้นน่ะดาราที่มันเคยได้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 มาเนี่ย เขาก็พามาในงานปาร์ตี้แล้วก็เลยมาเจอโมแล้วเลยรู้จักกับโมมันเป็นแบบนี้ โมก็เลยรู้จัก ประมาณนั้นเมื่อก่อนอ่ะมันนับถือศาสนาเดียวกันกับเอ่อบังแจ็คอีคนนี้นะเมื่อก่อน
<laughs> นับถือศาสนาอิสลาม
ใช่แล้วมันก็เปลี่ยนเพราะว่าโมอ่ะมามามาแนะนำแล้วก็จะมาเปลี่ยนให้มันอ่ะให้หลุดออกจากวงโคจรของไม่ดีกับของสิ่งของไม่ดีแล้วก็ดึงมาแล้วเพื่อมาเปลี่ยนเปลี่ยนให้พระเจ้าตอนนั้นนะนะโมโมความคิดโมนะความเชื่อโมเพื่อจะให้มาเชื่อพระเจ้ามาเชื่อพระเยซูเพื่อจะได้เปลี่ยนตัวเปลี่ยนโมไอ้เปลี่ยนตัวมันเองด้วยและตอนนั้นมันก็
อืม
ท้องพอดีโมก็เลยยิ่งประคบประหงมเพราะกลัวมันจะกลับไปใช้และจะมีผลกับลูกเข้าใจป่ะโมก็ยิ่งแบบต้องดูแลอย่างใกล้ชิดก็เลยกลายเป็นความหวังดีแล้วก็กลายเป็นการดูแลอย่างทนุถนอมแล้วก็รักเป็นเพื่อนที่อยู่ด้วยกันแล้วก็รักแล้วก็คือโมเป็นห่วงทุกอย่างเพราะว่ากลัว กลัวเพราะต้องคอยติดตามอีเนี่ยตลอดทุกฝีก็กลัวจะกลับไปใช้อีกอะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่สุดท้ายมันก็กลับไปใช้ดิ
อันนี้สื่อมาแล้วก็ใช่ก็จริงอย่างที่แจ็คพูด
อย่างไรก็ตามค่ะหลังจากนี้ค่ะคุณผู้ชมเรื่องราวคดีของแตงโมนิดาก็ยังคงเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่คนให้ความสนใจและอยากรอฟังความคืบหน้าว่าจะเป็นไปในทิศทางใดแล้วก็จะมีอะไรออกมาเพิ่มเติมอีกหรือไม่ค่ะซึ่งแน่นอนค่ะว่าหากมีความคืบหน้าเนี่ยทางทีมข่าว TOP DARA ค่ะจะรีบนำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้ทราบกันอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะอ่ะอ่ะอ่ะยังไม่หมดจ้าอย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะ